สารัชอยู่เย็นและครอบครัวค่ะ ชีวิตของสารัชอยู่เย็น วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของเขาเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลชาวไทยในตำแหน่งกองกลางค่ะ แล้วก็เล่นให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดในไทยลีกและทีมชาติไทยนั่นเอง ซึ่งสารัชเองก็เริ่มเล่นบอลตั้งแต่อายุ 7 ขวบเลยแล้วค่ะ เพื่อความสนุกตอนนั้นก็เล่นกันกับเพื่อนๆ แล้วก็คุณพ่อ ตามไปดูเล่นกันถึงสนามฟุตบอลจริง บ่อยครั้งทำให้เขาก็เริ่มฝึกลงสนามจริงจังตอนอายุ 10 ปีหากจะพูดถึงค่าตัวแล้วก็ราคาไม่ธรรมดาแล้วค่ะ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 550,000 บาทต่อเดือนเลย ตอนนี้นั้นเปิดตัวเป็นนักเตะฟุตบอลคนใหม่ของ BG ปทุมหลังย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ ค่าตัวก็ประมาณ 30 ล้านบาทถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่สูง ไม่แปลกเลยที่เขาเปิดธุรกิจเอาไว้ให้กับลูกและภรรยา โดยภรรยาของเขาก็คือคุณราพร เพ็ญประทุมนั่นเองค่ะ ลูกชายก็คือน้องตุลจะเป็นอย่างไรสำหรับครอบครัวของเขา ซึ่งธุรกิจเขาที่ทำก็เกี่ยวกับคาร์แคร์ที่ได้รับกระแสการตอบรับดีจริงๆ เห็นได้ว่าแบบนี้นะคะ เขาเป็นอีกหนึ่งคนละค่ะที่ไม่ฟุ่มเฟือยอีกด้วยจะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ